พี่ส่งเอกสารมาให้ผมทางออนไลน์ทางไลน์ใช่ไหมครับพี่
ค่ะทางออนไลน์
แล้วก็ผมส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์นะครับ วิ่งไปเซ็นถึงบ้าน แล้วใช้เวลากี่วันครับพี่
วันเดียวค่ะ
วันเดียวอนุมัติพี่อาชีพอะไรบอกผู้ชมทางบ้านก่อน
เปิดร้านอาหารลาบอีสานค่ะลาบยโสธรค่ะ
อ่าใช้
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัด
ใช้เอกสาร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน Ae Autocar นะครับ วันนี้เราก็มายืนอยู่ที่สาขาพนัสนิคมนะครับ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีอีกทีอีกวันหนึ่งนะครับ ของของพี่ยาเนาะพี่ยา อันนี้พี่ยาเดินทางมาจากไหนนะครับ
จากแม่สอดจังหวัดตาก
นี่นะครับพี่ยานะครับ
Wow.
เดินทางมาจังหวัดตากแม่แม่สอดเลยนะครับ ลูกค้าเคสนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้จักกับเฮียและเจ๊เป็นการส่วนตัวนะครับ ก็มั่นใจในตัวร้านเราเนาะก็ พี่ส่งเอกสารมาให้ผมทางออนไลน์ทางไลน์ใช่ไหมครับพี่
ค่ะทางออนไลน์
แล้วก็ผมส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์นะครับ วิ่งไปเซ็นถึงบ้าน แล้วใช้เวลากี่วันครับพี่
วันเดียวค่ะ
วันเดียวอนุมัติพี่อาชีพอะไรบอกผู้ชมทางบ้านก่อน
เปิดร้านอาหารลาบอีสานค่ะลาบยโสธรค่ะ
อ่าใช้
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัด
ใช้เอกสารเยอะไหมครับพี่
ไม่เยอะมีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแล้วก็ ร้านรูปถ่ายร้านอะไร
บัตรประชาชนใบเดียวออกได้นะครับผมแล้วก็ไม่ยุ่งยากใช้เวลาแค่หนึ่งวัน
ค่ะ
ก็อยากจะฝากผู้ชมทางบ้านว่า เดี๋ยวนี้มันเป็นยุคออนไลน์แล้วเนาะพี่ยาก็
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับ ว่าเอ้ยจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเปิดใจให้กับทางออนไลน์นิดนึงเนาะพี่เนาะก็วิ่งไปเซ็นถึงบ้านนะแล้วก็อนุมัติภายในวันเดียวเนาะพี่ยาเนาะ
ค่ะ วันเดียว
แล้วก็ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับพี่ยาบอกที
หกบาทค่ะ
หกบาท
หกบาทเอง
แล้วรถของเรานะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์หนึ่งหมื่นโล แล้วก็จัดทรงลงล้อแถมให้พี่ฟรีๆเลยนะครับ ไม่มีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ยามากเนาะขอบคุณมากนะครับที่ที่ใช้บริการของทางร้านเรานะครับ ก็ฝากนะครับก็ ท่านผู้ชมทางบ้านถ้าอยากออกรถกับทางร้าน Ae Autocar นะครับใช้เงินออกรถเท่าไหร่พี่ยาขออีกทีนึง
หกบาทค่ะ
ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ผมก็ นะครับสนใจก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่ยาด้วยครับ แล้วก็สวัสดีทางบ้านด้วยครับ สวัสดีครับ